ค่ะพี่สวัสดีค่ะ นี้เป็นพี่โชคนะคะ เป็นกรรมการชุมชนอยู่ที่ อะไรนะ
หลังบ้านมนังคศิลา
หลังบ้านมนังนะคะ
ครับ
ชุมชนหลังบ้านมนังนะคะท่านก็ดูแลชุมชนนี้นะคะ
ใช่ครับ
ครั้งนี้มีคนที่เป็นอยู่ประมาณกี่คนละพี่
ใช่ครับ เป็น 22 เมษาถึงวันนี้ 27 ก็ 82 คน
อ๋อ
แต่ตอนเนี้ยกลับมาแล้ว 50 กว่าคน
โอเค
แล้ววันนี้วันที่ 9 ไม่มีผู้ติดเชื้อแล้วครับ
ค่ะวันนี้เราได้มาแจกของนะคะถุงยังชีพให้กับคนที่เป็นโควิดนะคะช่วงนี้ ซึ่งในชุมชนนี้นะคะเราเรียกว่าชุมชนหลังบ้านมะนังนะคะ ก็ตอนนี้คนที่ทั้งติดแล้วแล้วก็หายแล้วก็รวม แต่ว่ายังอยู่ในช่วงกักตัวเนี่ยก็รวมอยู่ประมาณ82ครอบครัวนะคะ82คนแต่ว่าเราก็ได้ทำถุงยังชีพให้เขาไป85ชุดนะคะเพื่อว่า เผื่อมีใครที่เป็นขึ้นมาวันนี้อีกนะคะแต่ว่าด้วยเมื่อสักครู่นี้ได้คุยกับกรรมการหมู่บ้านก็ทราบว่า ตอนนี้จำนวนคนที่ติด วันนี้ก็ไม่มีนะคะก็เราก็รู้สึกดีใจนะคะที่เหลือนี้นะคะที่เหลือที่เรายังเห็นอยู่ในตอนนี้นะคะ ก็เราจะไปที่ชุมชน ทางรถไฟสาย8ริ้วนะคะซึ่งก็อยู่ติดกันแหละแต่ว่ามันก็จะไปแยกเป็นชุมชนชุมชนออกไปนะคะ อันนี้ก็จะมีที่จะไปแจกเขาก็จะมีขวดสเปรย์นะคะ ขวดสเปรย์ขวดเปล่าเพราะว่าเขามีแอลกอฮอล์อยู่แล้วขวดสเปรย์เนี่ยเราจัดมาให้เขา250ขวดนะคะ แล้วก็มีแมสนะคะอีก100แพ็คนะคะแล้วก็มีถุงยังชีพสำหรับ คนที่เป็นโควิดนะคะที่ติดโควิดอยู่ตอนนี้ก็ อีก50ชุดนะคะพร้อมกับ ขนม เราได้จัดขนมมาให้เด็กด้วยนะคะเด็กในชุมชนนี้เขาขอมา200ชุดเราก็จัดมาให้ด้วยค่ะ ค่ะก็เราหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่า เราจะมีโอกาสได้รับใช้ ผู้คนนะคะแล้วก็รับใช้ รับใช้พระเจ้า เพราะพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้เป็นความรัก พระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ให้นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่พระเยซูได้ทรงสั่งสอนเราให้แล้วเราก็ทำตาม ถึงแม้ว่ายุคสมัยของท่านจะอีกแบบนึง แต่ในยุคสมัยของเราเนี่ยถึงแม้ว่าอะไรก็ตามที่เราสามารถที่จะช่วยได้ เราก็ทำสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงบอกทรงสอนเรานะคะก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับคนที่ตอนนี้อาจจะกำลังทำอยู่เหมือนเราก็ขอพระเจ้าอวยพร แล้วก็คนที่คิดอยากจะทำก็ขอให้เริ่มลงมือทำได้ค่ะขอบคุณค่ะ